รายงานการประกวดโครงการยุวชนนักสื่อสารประกันภัยรุ่นใหม่ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด Insurefluencer the New Gen สองพันยี่สิบห้า วันที่ สี่ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนหอวังปทุมธานี ได้จัดกิจกรรมบูตแคมป์ส่งเสริมความรู้ด้านประกันภัยในโรงเรียน โดยสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย หรือ คปภ.เพื่อส่งเสริมความรู้และทักษะด้านการสื่อสารเรื่องประกันภัยให้กับเยาวชน และยังสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับความสำคัญของประกันภัยในชีวิตประจำวัน เพื่อนำไปถ่ายทอดให้กับครอบครัว ชุมชน และสังคม ทางโรงเรียนได้จัดกิจกรรมฐานความรู้ด้านประกันภัยทั้งหมด ห้า ฐาน นำโดยทีมนักเรียนแกนนำที่มาเป็นวิทยากรให้ความรู้ในฐานความรู้ต่างๆ ดังนี้ ฐานที่ หนึ่ง ประกันภัยมั่นใจ คปภ.ห่วงใยทุกเส้นทาง เป็นการให้ความรู้เกี่ยวกับบทบาทหน้าที่ของคปภ.การชดเชยค่าเสียหายเบื้องต้นแก่ผู้ประสบภัย และข้อมูลการยื่นคำร้องต่อกองทุนทดแทนผู้ประสบภัย และยังมีมินิเกม เพลงหยุดตอบด่วนให้นักเรียนได้ร่วมสนุกกันอีกด้วย ฐานที่ สอง พรบไม่ใช่เรื่องไกลตัว รู้ไว้ดีชัวร์แน่นอน เป็นฐานที่ให้ความรู้เรื่องความสำคัญและการคุ้มครองของพรบ มาพร้อมกับกิจกรรม พรบนี้มีตัวตนจงจับคู่หาให้เจอ ฐานที่ สาม ประกันวินาศภัย เป็นฐานที่ให้ความรู้เกี่ยวกับประกันรถยนต์ภาคสมัครใจ ประเภทของประกันวินาศภัย และเงื่อนไขการจ่ายค่าสินไหมทดแทน ในฐานนี้มีเกมกิจกรรมประกันให้เป๊ะที่ได้ทั้งความรู้คู่ความสนุกและยังได้ลุ้นรับของรางวัล ฐานที่ สี่ ประกันชีวิตบายไทฟ่า เป็นการให้ความรู้เกี่ยวกับประกันชีวิตและประโยชน์ต่างๆ เพื่อสร้างรากฐานที่ดีในอนาคต มาพร้อมกับเกมกิจกรรม ประกันปะเนี่ย เพื่อลุ้นรับของรางวัลจากทางไทฟ่า ฐานที่ ห้า ขับขี่ปลอดภัยใส่ใจเพื่อนร่วมทาง เป็นการให้ความรู้เกี่ยวกับพรบจักรยานยนต์ และการขับขี่ปลอดภัย โดยมีวิทยากรพิเศษจากสถานีตำรวจภูธรสวนพริกไทย นอกจากนี้ทางโรงเรียนได้จัดแหล่งการเรียนรู้กิจกรรมด้านประกันภัยภายในโรงเรียน อาทิเช่น กิจกรรมประชาสัมพันธ์หน้าเสาธง กิจกรรมประชาสัมพันธ์เสียงตามสาย การบูรณาการความรู้ด้านประกันภัยกับกลุ่มสาระการเรียนรู้ อีกทั้งยังได้มีการเผยแพร่ความรู้ด้านประกันภัยออกไปสู่ชุมชน หลังจากการทำกิจกรรม พบว่านักเรียนมีความรู้เพิ่มขึ้นจากการทำแบบทดสอบก่อนและหลังกิจกรรม ผ่านเกณฑ์ทุกคน และทำพรบจักรยานยนต์ครบทุกคัน โดยทางโรงเรียนจะต่อยอดกิจกรรมส่งเสริมความรู้ด้านประกันภัยให้ดำเนินต่อไป ตามโครงการยุวชนนักสื่อสารประกันภัยรุ่นใหม่